นี่คือวินาทีที่เจอน้องจุดนะครับ ถ่ายปลากระพงอยู่ดีๆนะฮะ ก็หันขึ้นไปว่าจะถ่าย คุณน้องโรสนะครับ พอหันไปปุ๊บ โอ้โห เจอเงาทะมึนทะมึนเลยเนี่ยฮะ มาแต่ไกลเลย ทริปนี้ดำน้ำที่ชุมพร สี่ วันรวดนะครับ โดยวันสุดท้ายเนี่ยจะไปดำกันที่เรือสันทสมุทร แต่ว่า คลื่นลมแรงนะครับ ก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยมาดำที่ชุมพรเหมือนเดิม และไดนี้ที่เจอน้องจุดเนี่ยก็เป็น วันสุดท้ายแล้ว แล้วก็ไดสุดท้ายด้วย ก็ทำใจแล้วล่ะว่าคงไม่เจอ คือจริงๆตอนแรกเนี่ย ไดแรกที่ลงนะครับ ลงที่เรือปราบ แล้วก็ไม่ได้เจออะไรเลย นะฮะ ก็หมดหวังละ คงไม่ไม่เจอแล้วล่ะทริปนี้ แล้วไดที่สองเนี่ยทั้งซึ่งเป็นไดสุดท้ายก็ย้ายมาที่หินแพ แล้วก็ช่วงที่กำลังพักน้ำอยู่ พวก snorkeling ก็ตะโกนบอกฉลามวาฬฉลามวาฬฮะ ผมก็คิดแล้วว่า โอ้ย กว่าจะเข้าชุด กว่าจะเตรียมตัว กว่าจะโดดลงน้ำ ไม่น่าจะทันแหละ น้องคงไปแล้วล่ะ ผมเองเนี่ยก็ลงเป็นสองคนสุดท้าย ก็ลงไปก็ไม่ได้คิดอะไร ก็คงไม่ได้เจอหรอก ก็ลงไปว่าย ไปเรื่อยๆนะฮะ เจอฝูงปลากระพงก็ ไหนๆก็ไหนๆละ แบตกล้องก็เต็มก็เอามาถ่ายหน่อยละกัน จะได้ระบายแบตไป พอถ่ายอยู่นะฮะ ก็เห็นอย่างที่เห็นในตอนต้นนะครับ โอ้โห มาโดยไม่รู้ตัวไม่ได้คาดคิดนะฮะ ก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นน่าดูเลย เจอทีไรก็ตื่นเต้นทุกครั้ง มาคราวนี้น้องก็มาว่ายวนให้ถ่ายแบบจนจนหนำใจแหละครับ เรียกว่าเบื่อกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งกลุ่มที่ลงไปก่อนหน้าผมเนี่ยเขาก็เจอกันแล้วนะฮะ แล้วผมตามมาที่หลังเนี่ย ตอนแรกกลุ่มที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเขาก็ว่ายตามน้องมานะฮะ แล้วก็ไล่มาเจอกันอีกพอดี แล้วตรงที่ผมเจอเนี่ยเป็นจุดที่น้ำใสพอดีเลยนะครับ พอหลังจากนั้นไปแล้วอะข้างหน้าก็ขุ่น แล้วก็ข้างหลังก็ขุ่นเหมือนกัน ผมก็กะแล้วว่าอ่ะก็ รอตรงจุดนี้แหละ ถ้าไปข้างหน้าน้ำก็ขุ่นก็ถ่ายไม่ได้อยู่ดี เห็นก็ไม่ชัด ถ้ากลับไปข้างหลังก็ขุ่นอยู่ดี ก็เห็นไม่ชัดอยู่ดี ปรากฏว่าน้องเนี่ยก็ว่ายวนไปวนมาใน ในจุดนี้นะครับ จุดที่น้ำใส และพวกเราก็ได้มารวมตัวกันณจุดนี้นะครับ ก็โห ถ่ายกันสนุกไปเลย ถ่ายว่ายคู่กันสนุกไปเลยนะครับ ไม่ ไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะ ก็ว่ายกันจนเบื่อ ก็ดูกันจนเบื่อไปเลยนะครับ ดีใจนะครับที่น้องมาให้เจอ น้องน่ารักมาก ตัวใหญ่นะครับ นี่แหละครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ทุกคนก็มารวมตัวกัน ตรงนี้เลยนะฮะเนี่ย เสร็จแล้วก็ดักรอน้องเลย น้องก็ว่ายวนกลับมาให้ถ่ายอีก มาเล่นกับพวกเรานะครับ สนุกมากน้องใจดีน่ารักมากครับ สนใจเรียนดำน้ำ Freedive และดำน้ำลึก scuba สอบถามได้นะครับ เรียนแล้วเราไปหาน้องจุดแล้วไปสนุกกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ